สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแบบ Herobrine นะครับ ใน Minecraft ครับผม โอเคมา วันนี้คุณก้องเขายังไม่ on ก็เลย ช่างมันครับ อยู่เลยนะเอาไหนครับ
เอ้ย น่ากลัว
normal หรือว่า hard ครับ
เอา normal พอ
เอาครับ โอเค ไปเลย
วิไปไหนกันดี กด
กดครับ
เฮ้ย ตกใจ
สู้
เอ้ย
สู้ ตีมันตีมัน
สู้
ช่วยตี
สู้เลย
ช่วยตีอ้อ ตายเลย
เออ ไหนเร็วๆผมแม่งตีแรงว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ไหนเร็ว เดี๋ยวตายแล้วผมรอให้
ทำไมมันจมลงไปใต้ดิน
เร็วๆ
โอเค
เย้
ได้แล้ว ยัดแผ่นเสียง
ถ้าแผ่นเสียงเพลงใส่ไป
เอา
อ้าว
ทำไมมันเด้ง โอเค
เย้
ไป อันนี้คู่มือ เอาไปละ
โอ้ภาษาอังกฤษไม่อ่านเว้ย
เก็บไปเล่มหนึ่งแล้วกันไป ระวัง ถ้าเกิดเล่น
เอ้ยเอ้ย พี่ไหนพี่ไหน
อะไรครับ พี่
แหลก แหลกอยู่ โอ้
แมนมานี่ <coughs> มานี่มา
เลยเหรอ
เอาไปพี่ให้อันหนึ่ง
เดี๋ยวดิ กล่อง มันมีดาบสองอันพี่เอาไปอันหนึ่ง
พี่มีแล้ว
เอาเหรอ เข้าตัวพี่ไนท์ไปละโอเคช่างมันเถอะไป
ไปเลยปะ
ไป
เอ๊ะทำไม
ทางไหนทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแมนพี่มี 3อันอะเอาไปเลย
ทาง มาหนึ่งนี่ ไปเราต้องไปทางนี้พี่
ไปเลยไป
เอ้ยซอมบี้หลบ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 
เข้าไปตีเลย
เออพี่ไนท์พี่ไนท์ พี่ไนท์มันมาหาผม แอบก่อน คือตายอ่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยมันเรียกเพื่อนพี่มันเรียกเพื่อน พี่ตายแล้วพี่ เฮ้ยพี่ไนท์มันลงมาจากต้นไม้
เดี๋ยว
เพลงมาแล้ว
โอ้ยเจ็บ
อ้าว ตีผมแม่
<laughs> แมนนะก็ตีพี่
ผมแม่
เอาใหม่ปะ เดินไปเรื่อยๆ Herobrine เล่นยังไงวะจำไม่ได้แล้วไปเข้าไปในบ้านก่อนแล้วกัน
ไม่รู้ไม่เคยเล่น อุ้ยมันเราต้องคายพวกนี้ช่วยดิ
ฆ่าสิครับ
พี่ตายหมดแล้ว อู้เยอะชิบหายพี่
โอ้โหโคตรเยอะ โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย
ตายแล้ว พี่ ได้จัดการไป อ้าวผมตาย
อ้าวกด respawn อ่ะ
ตกแมปแป๊บนึง โอเคมาแล้วพี่
เฮ้ย
ไม่โอเคไม่แล้วไม่ดักไหนแล้ว
โอเคเราหลุดพ้นแล้ว เปิดประตูเข้าไป
รอผมด้วย เจออะไร
จะดับหิน
เข้าไปสิเข้าไปเข้าไป
อ้าว <laughs> เผลอเกิดนอน
นอนแน่เลยมันใช่ เราไปไหนกันอีกอะ
รู้สึกว่าจะเข้าไปในปราสาทมั้ง
อ่ะ
เฮ้ยไม่สิไม่ใช่มันจะต้องเข้าไปในสุสานดี มั้ง
อุ้ยเดี๋ยวผมจัดให้ไอ้พวกเนี้ยกระจอก มาแค่ชุดไอรอน พี่ไนท์บวกกี่ตัว
โอ้ยสามตัวพี่ตายเลย
ผมบวกตัวเดียวมันยังไม่ตายเออตายละ มามึงมา
มา จัดไปฮะ
มา
กลัวอะไร
เออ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  เออเออ
เทคนิคพิเศษ การคายพวกนี้ก็คือเข้าข้างหลัง
เออเออเออ
อย่างเงี้ยเข้าข้างหลัง
เออเออจ่าตายแล้วเอ้ยเอ้ยพี่ไนท์ตีผมตายเลย
อ้าวเหรอโทษที
เนอะ
อือหือเกลตันเดี๋ยวรอแวนก่อน
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้
โอเคผมเห็นแล้วพี่ ไปดิรออะไรอ่ะ
ไปเลย
ไปดิ
ไปเข้าสุสาน
พี่ไนท์พี่ไนท์กระโดดดิ
กระโดดทำไม
เออ ไป
ทางนี้ไปไป
โน skeleton ก่อดองโอ้ย
วิ่ง ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าวิ่งวิ่งหนี
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
no
ดิจิตอลดิจิตอลโอ้ย พี่ไนท์ข้างหลังอะไม่มีโอเคสวยได้มากพี่เออ
โอ้ยล่วงเลย
skele skele skele
เกลเกลเกลเอ้ย เอ้ยเรียบร้อย
ว่าแล้วทำไมเอ้ย skele มา
อือหือ
อุ้ย enchant ด้วย enchant enchant
ทั้งล่างทั้งบน โอ้โหมาหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่โง่ว่ะเฮ้ยมันไม่โง่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอุ้ย
เออ เอาพี่เยอะว่ะ เออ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 ไปมาดาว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  มาเร็วพี่ได้ผมจะตายแล้ว
ต่อไปเฮ้ย
เอาพี่ได้ เออจะตายแล้วจะตายแล้วเยอะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โคตรเหนื่อย
โอ้ยตายเลย
โคตรเหนื่อย หมดยังหมดแล้วเนาะ
ปะ มาละมาละ ไป หมวกเอาไหม
ขอหน่อยขอหน่อยอ่ะ
เอาไปอันนี้พังแล้วผมขอใส่อันไม่พัง
โอ้ย
เฮ้ย แตงตุ๋ยอุ้ยตายเลย
โอ้ยโอ้ยเกไอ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 เกเข้าข้างหลัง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 เข้าหลังเข้าหลังตาย
พี่ไนท์ผมลากมาอีกสองตัว พูดเล่นโอ้ย
โอ้ยไอตั้นไอตั้น
เฮ้ยติด ติด
ไอตั้นไอตั้นเดี๋ยว
ติดติดติด ติดติด พี่ไนท์พี่ไนท์ช่วยผมดู
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
เอา
ไม่เอาไปแล้วหนีแล้ว
ไปเลยรีบ
เอาทำไมมัน
มานี่มา เฮ้ยมันมีกลไกอะไรสักอย่างไป
กลไก
กดพร้อมกันนะ
ติดแล้ว
ลองดิ
เออ
เฮ้ยอะไรอะ ทางลับอ่ะ
อ๋อมีทางลัด
โอเคโอเค
อ้าวแล้วให้ทำอะไรวะน่ะ นายไปกดตรงนู้นเดินไปนู่น เฮ้ย ไม่ได้กดเลยกู
เฮ้ยอะไรวะ อือหือไม่น่ากดเลย
โน มันเป็นดาบพี่ ไม่เป็นไรพี่เรามีดาบเทพ
อัดมุมอัดมุม
เออตายแล้ว เออ
โอ้ตาย พระเจ้าจอร์จ
โอ้โดนยิงโดนยิง ช่วยด้วย
เดินเข้าไปเลย
ไอ้นายแบบว่า
เนี่ยเดินเข้าไปทางเดิม
ไอ้นายตายเหรอ
ตายแล้วเมื่อกี้
แม่เอ้ยแม่โคตรโหดเลยเยอะยิ่งไป
โคตรโหดเลยโอ้ มาอีกแล้ว
เออ เออเออตีแบบ
เอาทีเดียวตาย
ไปเอ้ยตกใจพี่ไนท์
ตกใจอะไรอีกครับ โอ้โห
ซอมบี้
มันจะ
โอ้พี่ไนท์พี่ไนท์ผมโดนอัดมุมอัดโดนอัดถุดำโดนอัดถุดำ
เฮ้ยโดนอัดมุมเหมือนกันอือหือ
เออ โดนอัดถุดำ
เออ
เออ เออ
กี่รอบแล้วเนี่ย
โคตรยากเลย ว้า เหนื่อย
สมกับเป็นฮีโร่บาย เป็นอะไรที่ยากแท้
เร็วเร็วเร็วพี่ไนท์
เอ้ยไม่ได้กินผมหรอกมาตีตี
เออ เออเออเออีเออเออได้แล้วเว้ยได้กางเกงเว้ย
ต ตาย
เฮ้ยตัวอะไรยิงปุ๊บข้างขวา
ไอ้ตั้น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 
รอแม่งเลยรอแม่ง เอ้ย รอแม่งรอแม่งรอแม่งเลยไปจบแล้ว ทำอะไรอีกอะ
โอเค เดี๋ยวดูก่อนมัน
นี่ไง มีทางไป
นายไปเลย
กดสวิตช์เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัว
เอ้ย อุ้ย
อือหืออือหือแมงมุม
no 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 แล้วมึงติดพิษ อ้าวทำไมมืดวะ
ไม่รู้เอฟเฟกต์ของห้องเหรออ้าวตายเลย มีอะไรมาขายหน้าบ้านด้วย
ตายแล้วพี่ไนท์ พี่ไนท์ผมได้ดาบ diamond พี่เอาปะ
เฮ้ยนี่อ่ะ มาดิ
เออเอาลงมาดิลงมาดิ
เคแป๊บนึงพี่ตาย
เอาไหมครับ
เอาครับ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 
มีกางเกงอยู่พี่ไนท์เอามาเอานี่
ส่งมา
เออ
ได้ดาบแล้ว
นี่พี่ มีไอ้รองเท้าอ่ะ ที่มียังโอเคมีแล้ว
เดี๋ยวละ มีครบเซตเลยทั้งตัวเฮ้ย
เออเออเออ
โอ้โห ไอเก
ตกใจ
ไอเก
โอ้ยได้เสื้อ อ้าวมืดอีกแล้วใช่ไหม พี่ไนท์อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ขอกลุ่มกันเอาไว้
มันได้หมวกมาเมื่อกี้เอาวะ
หมวกมีแล้ว
ห้องนี้ไม่มีอะไร น้ำยาเอ้ยแมนเอาน้ำยาเลือดวะเดี๋ยวให้
มามา
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่เฉย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไม่ได้ปลาไม่ได้ปลา
โอเค เออเอาไปกินใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่มันเป็นแบบกิน เฮ้ยที่ไหนอะ
เฮ้ยได้กางเกงได้เลือดอีกแล้วเอาไป
เอาพี่เก็บไว้แล้วกัน
โอเคปะ หมดแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยทางนี้
เฮ้ยมีธนูแล้วก็ลูกดอก
อย่าบอกเราต้องลงไปทางนี้พี่เราต้องลงเอ้ยเฮ้ยพี่นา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 ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันจะมีทางสองประตูแล้วมีอยากจะเอ้ยแมงมุมอ่ะ ลงไปเลย
ไหนอะ
ลงมา
เออมันลงช้ามาก
เดี๋ยวตีให้แม่งเลย ตีแม่งเลย
โอ้ยโดนพี่
เฮ้ย เออ มาเร็วๆพี่นาย มา เอ้ย เฮ้ยอะไร Enderman
ไหน เฮ้ย Enderman เออ
เออ เออเออ
ลงไปแล้ว
โอ้ กลัวกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วโอ้ตกใจเลย
โอ้โห โอ้โหเสียงน่ากลัวมาก แล้วทางไหนวะเนี่ย Enderman
เออ
โอ้โห
เออล่วงเลย
ล่วง Enderman
กลัวว่ะ ที่มันโผล่มาแบบโคตรน่ากลัว
แล้วเสียงมันแบบโอ้ skeleton แน่เลยชัวร์
แผลมีโฟ
ณจังหวะนี้
ฮะ
อ๋อแมงมุมโอ้โห ร่วงเลย เดี๋ยว อ๋อเห็นทางละโอเค ไปทางนี้แล้วกัน
ไอ้กากเอ้ยโดนยิงโดนยิง นะเราผมด้วย
เอาร่วงเลย เดี๋ยวลืมกระโดด
อุ้ยพี่ไนท์ผมว่าน่ากลัวจริงว่ะเนี่ย
อันนี้ยากมากอะ ทางนี้ปลอดภัย
พี่ไนท์เจอกันแล้ว
เอาเหรอเออ เฮ้ย Enderman ลบ
อะไร
อ๋อ เฮ้ยรอดแล้วเย้
จริงอีกแล้วผมยังไม่เจอเลย เฮ้ยล่วง มันเป็นเหมือนเขาวงกตใช่ไหมน่ะ
ใช่ แล้วเกิดไหนเนี่ยที่เดิมอ่ะ
เกิดที่เดิม ตกแมปอีกแล้วโน่มาแล้วที่ไหนอ้าว แมปสว่างแล้ว
อ๋อนี่ไงพอพี่ถึงพี่ก็กดปุ่มแมนก็มาละ แมน
โอเคมาละ
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังระวัง skeleton skeleton โหด
หัวหน้าเหรอ พี่เย่ติด พี่ไนท์ก็ไอ้นี่ดิเอาดับไดมอนด์ตี
เออว่ะดาบ diamond
ผมจัดตัวนี้ให้
โหธนูนี่โหดมากจริงๆ อย่าอ้อ skeleton
ตีตี
ตีตีเอ้า
ติด
เอ้าทำไมตีไม่ได้อ่ะ
ในแลบ
เปิดเซิร์ฟเองยัง lag เลย
โน
อู้ดับ ยิง
รอตีตีตี แต่ผมนี่แหละของจริง ดูตายเลย
โอ้โหดิจิตอลโอ้โดน
แอะ ลงดิน มาแล้วน้าอยู่ไหนวะ
โอ้โห แมนเฮฟวี่
อีกเยอะมี ติดอีกแล้ว
อย่าให้มันอ้ย่าต้อนให้เกลตั้นจนมุม
เย
เพราะมันโหดมาก
ผมเนี่ยโจรมุม ผมเอ้ยเร็วๆเลย เร็ว มันตายยัง ก็ ตีมัน
ก่อนมันจะตาย
มันไม่อยู่ในดินผมตีไม่ได้ว่ะ
ฮะใช่เหรอมันอยู่บนดินอ่ะ
ผมแหลกแน่เลย
เออตายแล้ว
เอ้ยอยู่นี่โลก เย้ตายแล้ว
มีอะไรให้เก็บอ่ะไม่มี
นี่แผ่นเสียงอยู่นี่
เออ ใส่เลยใส่เลย
อ้าว
ฮะต้องไปเหรอเนี่ย
ฮะ พี่นายอยู่ไหนอะ
อ๋อนี่ไง มันออกมาแล้วอ่ะ
มาปะ อ้าวแสดงว่าเราเสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้ว
เราเหลืออีกหลุมนึง
ไม่ใช่มันไอ้นั่นเปล่า
เนี่ยหลุมแรกเราเสร็จแล้วเหลืออีก2หลุม
ใช่เหรอ
เออ
ต้องเข้าไปอีกเหรอ
ไม่ใช่มันต้องไปที่อื่นมั้ง
มัน เฮ้ยลองเข้าไปในปราสาทดิได้ปะ
ไป จบแล้วอ่ะ รอแป๊บนึง เวลาเอาไว้แค่นี้ก่อนได้ไหม
โอเค งั้นไว้ต่อกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้
ครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ